สวัสดีครับ พบกับ EagleTalk นะครับ วันนี้จากที่ผมเคยสัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าจะมาแนะนำนะครับวิธีการ process raw file นะครับ ที่ผมได้พาเพื่อนๆไปถ่าย ภาพแนว long exposure มานะครับ ก็ครบเป็นเวลาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าผมเนี่ยจัดการกับไฟล์ raw ยังไงนะครับ เพราะว่าภาพที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยในวิดีโอที่แล้วเนี่ยครับ มันไม่ใช่ภาพที่เป็น raw มันเป็นภาพที่ผมแต่งมาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้นะครับ เป็นภาพที่ น่าจะเป็นภาพที่ผมเอาไปใส่ในตัววิดีโอนะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะครับ คราวนี้ผมจะทำการ reset setting ทุกอย่างนะครับ ให้ดูนะครับ ครับ อันนี้แหละครับ คือไฟล์ที่ผมถ่ายมาตอนนั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าช่วงที่เป็น Shadow เนี่ยมันก็ค่อนข้างมืดนะครับ Mid tone ก็ไม่ค่อยมีนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะเริ่ม แต่งโปรไฟล์นะครับ ทุกครั้งเนี่ยส่วนมากเวลาผมจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ผมจะมาที่ lens correction ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ enable profile correction กับ remove chromatic aberration นะครับ ก็คือการแก้ความบิดเบือนของ lens นะครับ ของภาพที่เกิดจากเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวขอบม่วงตัวนี้นะครับ ขอบม่วงบางทีมันจะมีตรงแบบมุมๆที่แบบเป็นตัวที่เป็น contrast เยอะๆนะครับ color ตัวนี้นะครับ มันจะแก้นะครับ ครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่ basic นะ เวลาผมดูตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ข้อมูลตรงบริเวณ mid tone นะครับ มันจมไปหน่อย คราวนี้ผมจะลองดึง exposure นะครับ ช่วง mid tone นะครับ ดูครับ ลองดึงขึ้นมา เห็นไหมครับ มาดึงเยอะ เห็นไหมครับ ผมก็ดูลองดูว่า โอเค ช่วงที่เป็นไฮไลท์ดีผมมี detail ครบ เห็นไหมครับ ช่วงที่เป็น shadow ผมก็มีครบนะครับ ก็ เปิดขึ้นมาไม่ต้องเยอะนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้เราสามารถดึงมันลงกลับได้นะครับ เห็นไหมครับ ดึงไฮไลท์กลับ เห็นไหมครับ มันลงมาแล้ว แล้วก็อาจจะเปิด shadow หน่อยนึง เห็นไหมครับ ค่อยๆครับ ใส่ black point เข้าไปหน่อยนะครับ ทำ clarity นิดนึงนะ clarity มันจะไม่เหมือนกับ contrast นะครับ clarity มันจะปรับบริเวณ mid tone นะครับ แต่ว่า contrast เนี่ยมันจะปรับ ที่ปลาย black แล้วก็หัวของ highlight เลยนะครับ เวลาเราถ่ายใส่ไปเนี่ยดำก็จะดำสนิทเลย ขาวก็จะขาวสนิทเลยเห็นไหมครับ ถ้าใส่เยอะมันจะไม่สวยครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาทำ clarity นิดนึงนะครับ คราวนี้โอเคผมได้ทำการ normalize histogram แล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เนี่ยตัว hue กับตัว vibrance กับ saturation ผมยังไม่ยุ่งมันนะครับ ปล่อยเอาไว้งี้ก่อนนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมจะจัดการกับบริเวณที่เป็นท้องฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวฝุ่นตรงนี้ไว้ก่อนทีหลังค่อยมาจัดการมันนะครับ ผมจะใช้ตัวเครื่องมือที่มีชื่อว่า graduated filter นะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่คล้ายๆกับการใส่ ND ครึ่งซีกลงไปที่หน้าเลนส์นะครับ อันนี้แต่ว่าเรามาทำในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็วิธีใช้ครับไม่ยากครับ ก็เล็งเอาตรงไหนก็ได้ครับ ตรงหมายถึงว่าตรงระดับซ้ายขวาอันไหนก็ได้ครับ แต่ว่าเลเวลเนี่ยให้เราเอาประมาณนี้ครับ ก่อนเส้นขอบฟ้านะครับ กด Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับดูครับ เอา exposure ลงถูกไหมครับนะแล้วก็ลองดึงไฮไลท์ลงหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับนะครับ detail ตรงเมฆมันกลับมาแล้ว แล้วก็ใส่ contrast ไปนิดนึงนะครับ clarity เห็นไหมฮะนะครับ ฟ้ามันจะดูมีมิติขึ้นมานะครับนะแล้วก็ผมเนี่ยเวลาถ่ายภาพซีนประมาณ twilight อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะชอบให้ภาพมันดูอุ่นๆนิดนึงนะครับ ถ้าบางคนชอบโทนฟ้าก็ไว้อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ผมจะย้อมมันครับ โดยการปรับอุณหภูมินะครับ มาทางขวานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาช่วงใกล้ twilight เนี่ย ขอบฟ้าหรือเวลาเมฆเนี่ยครับ มันจะอมแบบม่วงๆนิดนึงนะครับ คราวนี้เนี่ยในภาพนี้มันจะอมเขียว ผมก็จะทำการปรับ tint ตัวนี้นะครับ ให้ไปทางม่วง เห็นไหมครับ ไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มันสดมากเนี่ยไม่ยากครับ ก็เลื่อน saturation เลยเห็นไหมครับนะครับ คราวนี้จะเห็นได้ว่าตรงบริเวณนี้มันจะยังไม่โดนฟิลเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการดึงมันลงมาอีกหน่อย ให้ปลายสุดของฟิลเตอร์เนี่ยมันตัดกับเส้นขอบฟ้าพอดีนะครับ คือถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย ลงมาเยอะไปเนี่ย มันก็จะตลกนะครับ เอาเนียนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วสังเกตว่ามันจะโดนโซนภูเขาด้วยนะครับ ผมก็จะลองเปิด Shadow เข้าไปนิดนึง หรือถ้าใครจะใช้ brush ตัวนี้ที่เป็นฟังก์ชันใหม่ใน Lightroom 6 มาช่วยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลบออกนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้มันจะวุ่นวายไปครับ เอาง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะย้อมมันอีกทีนะครับ ย้อมโทนโดยรวมที่บริเวณ color เนี่ย จะใส่สีเหลืองเข้าไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ได้ฟ้าที่เราต้องการแล้ว ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยมันยังเหลือตรงที่เป็นโขดหินตรงนี้นะครับ กับตรงน้ำเนี่ยที่มันดูไม่ค่อยสวยนะครับ มันยังดูจมๆอยู่นะครับ ผมก็จะใช้ brush นะครับทำการระบาย ปรับทุกอย่างเป็นศูนย์ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราระบายไปเนี่ย หรือเวลาเราปรับไปเนี่ย บางทีเราไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าตรงไหนที่เราระบายไปแล้ว ตรงไหนเกินบ้างใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำให้กดปุ่ม O ครับบนคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือย่อมาจาก overlay นะครับ ปุ๊บ มันจะโชว์เป็นสีแดงๆขึ้นมา ไอ้ตรงแดงเนี่ย ตรงเนี้ยคือเราทาไปแล้วถูกไหมครับ หรือถ้าผมทาเกินไปอย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหา ผมก็กดปุ่ม Option บน Mac นะครับ หรือ Alternate บน PC นะครับ แล้วก็ลบมันออกได้ไหมครับ ไม่ต้องกลัวครับนะครับ ผมระบายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาปรับทีหลังนะครับ อันนี้ผมทำแบบลวกๆนะครับ ไม่ได้ลง detail มากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ภาพที่มันสวยเนี่ย ก็ใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆปรับครับ อันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเอา พองามครับ นะ ต้องระบายเนี่ย ตรงนั้นไม่ระบายดีกว่ายาก มันไม่ค่อย นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เวลาระบายเนี่ย พยายามอย่าให้มันล้นไปเยอะนะครับ ถ้าล้นนะเนี่ยภาพมันจะเป็น halo ครับ halo คือเหมือนเป็นป้องลำแสงขึ้นมาครับ แล้วมันจะไม่สวยครับ อาจจะเปิด shadow นิดนึง เป็นช่วงใน shadow ใช่ไหม อันนี้จะเยอะไปนะครับ มันจะโดดจนทำให้เราไม่สนใจอย่างอื่นนะครับ พองามครับ ใส่ contrast ไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ผมอยากจะย้อมมันให้มันดูแบบว่าอุ่นๆนิดนึงนะครับ มันก็จะปรับมาทางเหลืองนิดนึงนะครับ ถ้ามันเกินไปตรงน้ำเยอะก็ลบมันออกนะครับ จะปาดไปหน่อยนะตรงนี้ เป็นเส้นนำสายตาเข้าไปหน่อยครับ นะ ประมาณนี้นะครับ อุ่นไปละ ดึงลงนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค คราวนี้ผมได้ฟ้าแล้วก็ก้อนหินละนะครับ คราวนี้น้ำเนี่ย ปัญหามันคือมันดูแข็งจนเกินไปนะครับ มันไม่ได้ฟุ้งแบบที่ผมต้องการนะครับบริเวณนี้ เพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วมันก็เมื่อกี้ผมใส่ clarity ไปเนี่ย น้ำมันก็เลยดูกระด้างขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็มาลบ clarity มันออก โดยการใช้ brush เหมือนเดิมครับ กด O นะครับ แล้วก็ทาไปเลย ทาตรงบริเวณที่เป็นน้ำนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตรงหินแล้วก็ลบโดยการกด Option นะครับ หรือ Alternate นะครับ บน PC นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับ ผมจะทำการลด clarity ลงเห็นไหมครับ น้ำก็จะออกมาฟุ้งเหมือนเดิมแล้ว ผมจะเพิ่มความสดให้น้ำนิดนึง แสงเพิ่มขึ้นหน่อย นะครับ ผมจะให้ดู before after นะครับ ลองดูนะครับ before ครับ after ครับ ต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับ คราวนี้ผมจะมีอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้กันนะครับ ที่ตัว Camera Calibration นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นโปรไฟล์ของการอ่าน raw file นะครับ ถ้าอย่างเป็นพวก Camera พวกนี้ ทั้งหลายแหล่เนี้ยก็จะเป็นการอ่านโดยใช้วิธีการอ่านของกล้องนะครับ แต่คราวนี้ Adobe เนี่ยมันก็จะมีวิธีการอ่านของเขาครับ ก็จะเป็นค่า standard ของเขาตัวนี้นะครับ ผมมักจะชอบปรับความสดนะครับ หรือ saturation ของสีน้ำเงินนะครับ ไปทางขวานะครับ ในภาพประมาณนี้ เพื่อให้มันดูสีฟ้าโดยรวมของภาพเนี่ยมันดูสดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มี เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ผมชอบใช้ตัว HSL ตัวนี้นะครับ เรามาปรับความสว่างความสดแล้วก็เฉดสีได้นะครับ Hue Saturation แล้วก็ Luminance นะครับ อันนี้ผมจะลองปรับตัวสีฟ้าดูนะครับว่ามันเอฟเฟกต์กับภาพยังไงนะครับเนี่ยผมจะดึงมันลงมาหน่อยนึงเพราะให้มันแสงตรงนี้กับตรงนี้มัน balance กันนะรู้สึกว่ามันจ้าไปเลย นะครับ เพิ่มความสดของสีฟ้าไปนิดนึง aqua สีน้ำอมฟ้าฟ้าน้ำน้ำนิดนึงครับ เห็นไหมครับ นะครับ คราวนี้สุดท้ายแล้วที่ผมจะปรับนะครับผมจะปรับ ดู vibrance กับ saturation คราวนี้เนี่ยมันต่างกันที่ว่า vibrance เนี่ยมันจะเป็นการปรับความสดของสีที่มัน ไม่ค่อยสด หรือจะเป็นมันจะปรับโดยหลีกเลี่ยงสีช่วง mid tone นะครับ ก็คือพวก สีผิวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเอฟเฟกมากนะครับ แต่ว่าตัว saturation เนี่ยมันจะปรับของสีที่มันสด แล้วมันก็จะสดไปทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างมันจะสด ถ้าเราไปปรับภาพพวก คนอย่างเงี้ยนะครับ ภาพ portrait เนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ saturation นะครับ เพราะมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยสีช่วงกลางๆเนี่ยมันจัดไปด้วยแล้วมันจะดูไม่งามครับ แต่ตัวนี้เนี่ยวิวทิวทัศน์เนี่ยเราจะใช้ saturation ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็สดขึ้นมาแต่ผมว่ามันจัดไป ผมจะใช้ vibrance vibrance มันจะไม่ค่อยยุ่งกับโทนกลางๆ ตรงโขดหินเท่าไหร่ เห็นไหมครับ อาจจะเพิ่ม vibrance ไปหน่อยแล้วลด saturation พวกที่มันสีมันสดอยู่แล้วนะครับ ลงนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ before ครับ after เห็นไหมครับ before after ครับ หรือถ้าใครชอบปรับ white balance นะครับ ตรงนี้มันก็สามารถปรับได้นะครับ ผมอาจจะชอบอุ่นๆ มันก็ปรับมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มความสดไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ ก็ได้ภาพที่มันโอเคแล้วนะครับ ผมว่าเนี่ย นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อย่าลืมลบฝุ่นนะครับ ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Hue ครับ กดตรงบริเวณที่เราเห็นฝุ่นนะ ครับ เพราะว่ากล้องผมไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเซ็นเซอร์เลยครับ นะครับ แล้วก็อ้อผมลืมไปบริเวณตรงไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจ้ามาก นะครับ แต่เมื่อกี้ที่เราดูตอนแรกตรงเนี้ย มันจะมี detail อยู่เห็นไหมครับ เห็นนะครับ detail มันมาครบนะครับ คราวนี้ผมจะใช้เครื่องมือนี้แทนครับ radial filter ครับ หลักการทำงานของมันนะครับเวลาเราวาดไปเนี่ย นะครับ มันจะ take effect กับอะไรที่เกิดบริเวณรอบนอกนะครับ คราวนี้ผมจะต้องกด invert ก่อน นะครับ พอ invert ปุ๊บเวลาเราปรับเนี่ย มันจะปรับเฉพาะบริเวณที่อยู่ในวงกลมนะผมก็เลื่อนมันเนี่ยไปอยู่ตรงบริเวณที่ผมต้องการให้มันมืด นะครับ นะแล้วก็ดึงไฮไลท์ลงเลยครับ เห็นไหมครับ นะพอประมาณครับ ไม่ต้องมืดเกินไปนะครับ มันจะดูหลอกนะครับ เห็นไหมครับ before ครับ after นะครับ กดเทียบให้ดูครับ เห็นไหมครับ มาดูนะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับการแต่ง raw file นะครับ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ มีคำถามอะไรก็โพสต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากจะติชมยังไงก็ เขียนเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกวิดีโอหนึ่งที่เป็นตัว ถ่ายที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ คลิปหน้าว่าผมมีวิธีทำมันยังไงนะครับ โดยหลักการเนี่ยก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะมีเทคนิคอะไรที่มันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าคอยติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบก็สามารถกด subscribe ได้เลยนะครับ ในปุ่มข้างบนนี้นะครับ แล้วก็คอยพบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆ สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เว็บไซต์ eaglecamphotoart.com และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เพื่อรับชมวิดีโอ episode อื่นๆ พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ของพวกเราได้เลยครับ